Doo See ทุกคนจานใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้น่าทานใช่ไหมล่ะ และเป็นอื่นไกลไปไม่ได้นะคะ วันนี้เราพาท่านไปชิมไปทานข้าวหมูแดงหมูกรอบนายโอนะคะ เป็นร้านเก่าแก่แถวเยาวราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมถนน เส้นถนนเยาวราชนะคะ ข้างธนาคารกรุงไทยนะคะ เป็นร้านรถเข็นนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ไม่แพ้ภัตตาคารดังเลยนะคะ เป็นร้านหมูแดงในตำนานนะคะ ขวัญใจชาวบ้าน ย่านเยาวราชนะคะ ให้เยอะ จานเดียวนี่จุกเลยนะคะ แบบให้เยอะจริงๆนะคะ ไม่จกตานะคะ ร้านนี้ไม่ได้ขายแค่หมูแดงนะคะ หมูกรอบก็มีนะคะ ไปช้าหน่อยไม่ได้ทานหมูกรอบนะคะ แล้วก็ยังมีกระเพาะปลานะคะ ไปร้านนี้นะคะ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่าใจไม่ถึงอย่าสั่งพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาให้เยอะจานแดงนี่ล้นเลยนะคะ ให้แบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ จุดขายของร้านนี้นะคะ นอกจากความอร่อยของหมูแดงหมูกรอบแล้วนะคะ แล้วก็น้ำราดนะคะ ที่อร่อยอร่อยนะคะ กิมมิคของเขาอีกอย่างหนึ่งข้าวเขาจะใส่ถังไม้นะคะ แล้วเวลาเทซอสนะคะ ราดน้ำจิ้มนี่เขาใส่ขวดนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ เรียกได้ว่าเก้าอี้หรือโต๊ะนี่ไม่เคยว่างเลยนะคะ ลูกค้าเข้าตลอดนะคะ นอกจากความอร่อยแล้วนะคะ ยังให้แบบจุใจจานเบิ่มๆแบบนี้นะคะ จานสีแดงเป็นไซส์พิเศษนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณจานละเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่วนจานธรรมดานะคะ สีกลมนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณหกสิบบาทนะคะ ให้เยอะแบบไม่เกรงใจใครเลยนะคะเขาเปิดขายตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาถึงประมาณบ่ายสองก็หมดแล้วนะคะ แต่ท่านท่านไหนอยากทานหมูกรอบนะคะ ก็ต้องรีบไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหมดเร็วมากนะคะ ประมาณสิบโมงก็หมดแล้วนะคะนี่คือร้านเด่นร้านดังนะคะ ข้าวหมูแดงนายโอเจ้าเก่าเยาวราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเยาวราช ยี่สิบสาม นะคะ ข้างธนาคารกรุงไทยนะคะ อืมหมูกรอบอร่อยมากเลยใช่ไหม นี่ไข่เยิ้มๆแบบนี้เลย ของเรา อืม